นะครับครูทิวานนท์สัมพลครับ
ค่ะดิฉันไพลินรักบริสุทธิศรีค่ะ
ครับผมสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินกิจกรรมมุทิตาจิตงานเกษียณของผู้เกษียณในวันนี้ครับ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนห่วงใย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตรากตรึงตราบนิรันดร์
ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการและคณะครูแขกผู้มีเกียรติใน
เดี๋ยวเราอยู่ในสถานการณ์เนี้ยคุณครูเราเก่งทุกคนเลยตอนนี้มีความชำนาญมากเลยกับการออนไลน์ทุกชนิดใช่ไหมคะ เราก็เลยมีการมุทิตาจิต ในรูปแบบของการออนไลน์โดยผ่าน Google Meet ที่เราได้พบกันวันนี้นะคะ แล้วอีกสถานการณ์หนึ่งที่เป็นตัวแปรเข้ามา แล้วก็หลาย ๆ ท่านได้รับผลกระทบนะคะ ก็คือน้ำท่วม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ยอมไปไหนนะคะ น้องน้ำยังไม่อวยพรให้พี่ทั้งสอง มีแต่ความสุข สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีทุกสิ่งอย่างประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งมั่นไว้นะคะ แล้วก็อย่างไรเสียก็อย่าลืมพวกเรา
นะคะ ถึงเวลาพาใครวัยเกษียณ ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพัก แต่ใจจะอยู่ใกล้ไม่หน่ายหนี ขอจงมีความสุขกายสุขใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยภยันตราย ชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญ สิ่งที่ล่วงเกินโปรดให้อภัย ส่งใจถึงใจให้กันตลอดไป ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะ
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ใจหายเหมือนกันนะคะ กับพี่ๆทั้งสองคนเนาะด้วยช่วงเวลา นะคะ ใช้แทนตัวเองว่าไต่เลยเนาะพี่ป้อมพี่บน เราอยู่ด้วยกันมานานมาก ซึ่งเราอยู่ในช่วงชั้นเดียวกัน ทุกช่วงเวลา
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูที่เกษียณอายุราชการทั้งสองท่านนะ นะคะ ขอ ร่วมแสดงความยินดีด้วยความจริงใจนะคะ ด้วยความรัก และความผูกพันนะคะ ในนามของคุณครูช่วงชั้นที่2นะคะ ก็ แสดงความยินดีและ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ เป็นชีวิตที่มีความสุข มีความอบอุ่น ในชีวิต อาชีพครู คิดว่าคุณครูทั้งสองท่านมีความภาคภูมิใจ ในเส้นทางของการเกษียณ
ผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็สวัสดีคณะคุณครูทุกท่านที่อยู่ทางห้องเกียรติยศแล้วก็อยู่ทางบ้านนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็ขอสวัสดีคุณครูท่านเกษียณทั้งสองคนนะคะ คุณครูพรทิพย์แล้วก็คุณครูวันเพ็ญ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ก็มีความยินดีและ ภาคภูมิใจ
การจัดการเกษียณเรา คือมีความรู้สึกว่า หน้าก็ มีโอกาสก็จะได้มาร่วมงานกันใหม่เนาะ คุณครูบนขอแทนแบบนี้นะคะ มาเป็นอัตราจ้างตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคม 2537 11 ปี เป็นครูบรรจุ 16 ปี มาวันแรก คนที่สอนให้ก็คือพี่ป้อม แล้วก็วันนี้ก็มาเกษียณพร้อมกัน เพราะว่าตัวเองไม่ใช่เอกอนุบาล พี่ป้อม ต้องทำได้นะลูก เพราะพี่ป้อมเหมือนคุณครูอ้อม บอกตลอดเวลาว่าครูป้อมเป็นคนพูดเพราะทำได้นะลูก หนูต้องทำได้ หนูต้องทำได้ สมัยอาคารตรงนู้นเป็นอาคารไม้ แล้วก็น้ำจะท่วม